คุณเคยรู้สึกไหม ว่าคุณเป็นแค่ทางผ่านในชีวิตของใครบางคน เขาเข้ามาแค่ตอนเหงา หายไปทุกครั้งที่คุณต้องการ ไม่เคยเลือกคุณอย่างจริงจัง แต่คุณกลับยอมทนอยู่ตรงนั้น เพราะหวังว่าสักวันเขาจะหันมารัก วันนี้ เราขอพาคุณมาฟัง เจ็ดคำสอนของพระพุทธเจ้าแบบประยุกต์ใช้ได้จริง ที่จะช่วยคุณดึงหัวใจกลับมา รักตัวเองให้เป็น เห็นค่าตัวเองให้ชัด และเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณไม่ควรตกเป็นเพียงแค่ทางผ่านของใครอีกต่อไป หนึ่งคนที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณแค่เพื่อตักตวงสิ่งที่เขาต้องการแล้วจากไป ไม่สมควรได้รับแม้กระทั่งพลังใจจากคุณอีกต่อไป บางคนไม่ได้รักคุณ เขาแค่อยากได้บางอย่างจากคุณ บางคนเข้ามาเพราะเห็นคุณเป็นโอกาส แต่ไม่เคยเห็นคุณเป็นคนสำคัญ และเมื่อเขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เขาก็จากไป โดยไม่หันกลับมา คุณกลายเป็นแค่ทางผ่าน แค่จุดพักใจ หรือแค่คนที่เขาใช้ระบายความเหงาในบางวัน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามี สติ เพื่อพิจารณาว่า ความสัมพันธ์ที่เราให้ใจลงไปนั้นนำพาเราไปสู่ทุกข์หรือสุข เพราะหากมันเต็มไปด้วยการใช้เราเป็นสะพาน สุดท้าย ก็จะพาเราไปเจ็บไม่ใช่เจริญ การให้โดยไม่มีขอบเขต การเป็นคนดีจนคนเอาเปรียบ การยอมให้ใครเข้ามาใช้ชีวิตคุณโดยไม่เคารพคุณ มันไม่ใช่ความเมตตา แต่มันคือการทำลายคุณค่าตัวเองทางอ้อม ชีวิตคุณมีคุณค่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นพื้นที่พักใจชั่วคราวของใคร คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทางผ่านให้ใครเดินข้ามเพื่อไปหาคนที่เขาเลือก จงพิจารณาความสัมพันธ์ด้วย โยนิโสมนสิการ คือการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งว่า เขาอยู่เพราะคุณเป็นคุณ หรือเขาอยู่เพราะคุณให้สิ่งที่เขาต้องการ หากคำตอบคืออย่างหลัง จงเมินเฉยอย่างสง่างาม ไม่ต้องโกรธไม่ต้องด่าไม่ต้องเรียกร้อง แต่จงหันหลังให้ ด้วยความเงียบที่ทรงพลัง เพราะบางครั้งความนิ่งคือการปกป้องใจตัวเองที่ดีที่สุด พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ออตตาหิอตโนนาโถ แปลว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน อย่าหวังให้ใครมาทำให้คุณมีค่า คุณต้องเห็นค่าตัวเอง ก่อน แล้วคุณจะไม่ยอมให้ใครลดค่าคุณลงอีก หากคุณยังให้ใจกับคนที่เห็นคุณเป็นแค่ทางผ่าน คุณจะไม่มีวันเจอคนที่เห็นคุณเป็นจุดหมายปลายทาง จงเลือกเป็นคนที่มีคุณค่าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายทางใจของใคร และจงรู้ว่า การเมินเฉยต่อคนที่ไม่เห็นค่าเราคือการเคารพตัวเองอย่างแท้จริง สอง หากใครไม่เคยเลือกคุณอย่างชัดเจนอย่าฝืนอยู่ในชีวิตเขาอย่างไร้ตัวตน ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจน คุณเคยสังเกตไหมว่า แม้คุณจะทำดีแค่ไหน แม้คุณจะอยู่เคียงข้างเขาตลอด แต่เขากลับไม่เคยพูดว่าคุณคือคนสำคัญ เขาไม่เคยแสดงออกว่าเลือกคุณ และคุณเองก็รู้สึกเหมือนเป็นเงาที่เขามองผ่าน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตว่า สพเพธมมาอนตาทุกสิ่งล้วนไม่ใช่ของเรา รวมถึงใจของใครคนหนึ่ง ที่เราคิดว่าเขาจะรักเราหากเราดีพอ แต่ความจริงคือ คนจะรักคุณต้องเกิดจากการเลือกไม่ใช่สงสาร อย่าอยู่ในชีวิตใครเพียงเพราะคุณหวังว่า วันหนึ่งเขาจะหันมามองคุณ เพราะเวลาที่ผ่านไปโดยไม่มีสถานะ มันไม่ได้สร้างคุณค่า แต่มันค่อยๆกัดกินหัวใจของคุณทีละนิด ถ้าเขาไม่เลือกคุณอย่างชัดเจน นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่า เขาไม่เห็นค่าคุณพอจะให้ชื่อเรียก และไม่เคยคิดให้คุณเป็นคนที่ควรดูแลจริงจัง ในทางธรรมพระพุทธองค์ทรงสอนถึงสัมมาทิฏฐิ คือการมองเห็นความจริงตามความเป็นจริง ไม่ใช่มองผ่านอารมณ์หรือความหวังลมๆแล้งๆ เมื่อเราเห็นว่า เราอยู่ในชีวิตใคร โดยไม่มีความสำคัญ เราให้ใจไป แต่เขาให้เราเป็นเพียงตัวเลือก นั่นคือสิ่งที่เราต้องหยุดตัวเอง ก่อนที่หัวใจจะพังเพราะคำว่ารอ การรอโดยไม่มีคำสัญญา การอยู่โดยไม่มีความสัมพันธ์ที่แน่นอน คือการยอมให้ใจตัวเองลอยอยู่ในที่ว่าง และเมื่อไม่มีอะไรยึดเกาะ สุดท้ายก็หล่นลงมา พร้อมความเจ็บที่ไม่มีใครรับผิดชอบ คุณอาจบอกว่าเขายังไม่พร้อม แต่จงถามตัวเองว่า เขาไม่พร้อม หรือเขาไม่เลือกคุณ เพราะเมื่อคนเรารักใคร เขาจะเลือกทันทีแม้ยังไม่พร้อม แต่ถ้าเขาไม่รัก เขาจะใช้คำว่ายังไม่พร้อม เพื่อรักษาโอกาสไว้กับทุกคน ยกเว้นคุณ อย่าฝืนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใครหากคุณไม่มีตัวตนในใจเขาเลย จงเมินเฉยบ้างรักษาหัวใจตัวเองบ้าง และเดินออกมาอย่างคนที่เห็นค่าตัวเอง เพราะคนที่ใช่จะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในที่ว่างนานเกินไป สาม อย่าพิสูจน์ตัวตนกับคนที่ไม่เคยตั้งใจจะมองเห็นคุณตั้งแต่แรก ในโลกของความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่ในมิตรภาพ บางครั้งเราพยายามมากเกินไป เราเปลี่ยนตัวเอง เราพิสูจน์ความดี เรายอมเสียศักดิ์ศรี เพียงเพราะอยากให้ใครบางคนเห็นเรา บ้าง แต่คำถามคือ ทำไมคุณต้องพยายามขนาดนั้น เพื่อให้คนคนหนึ่งที่ไม่เคยมองเห็นคุณตั้งแต่ต้นหันกลับมาเห็นคุณ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจความจริงของตน ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อให้เรารู้ว่าคุณค่าของเราไม่ต้องไปพิสูจน์กับใคร โดยเฉพาะกับคนที่ไม่เคยให้ค่าคุณ คนที่เห็นคุณค่า ไม่ต้องให้คุณพยายามพิสูจน์ ส่วนคนที่ไม่เคยเห็น ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน เขาก็จะมองข้ามคุณเสมอ การพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เคยรักเรา ไม่ต่างจากการเขียนหนังสือดีๆลงบนทราย สุดท้าย คลื่นความเฉยเมยของเขา ก็จะลบทุกความดีของคุณไปจนหมดสิ้น คุณมีค่าในแบบของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ใครรัก คุณไม่ต้องทำให้ใครเข้าใจ คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจนไม่เหลือความเป็นตัวตน เพียงเพื่อรักษาคนที่ไม่อยากอยู่ ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สุปฏิปโนภควโตสาวกสมโค แปลว่าสาวกของพระพุทธองค์เป็นผู้ปฏิบัติดี หมายถึงคนที่รู้จักดำรงตนในทางที่ควรไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อใคร เมื่อใดที่คุณต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ใครสักคนมองเห็น นั่นแปลว่าเขาไม่เหมาะจะอยู่ในชีวิตคุณเลย เพราะคนที่สมควรได้อยู่ เขาจะมองเห็นคุณตั้งแต่วันแรกโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ การที่คุณต้องพยายามพิสูจน์ตัวตนให้ใครยอมรับนั่นคือการทำร้ายตัวเองทางอ้อม จงหยุดพิสูจน์คุณค่าในสายตาคนอื่นแล้วหันกลับมาให้ค่ากับตัวเองอย่างที่คุณควรได้รับ สี่ จงเมินเฉยกับคนที่เข้ามาแค่ตอนเขาเหงาแต่หายไปทุกครั้งที่คุณต้องการใครสักคน บางความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากความเหงา คนบางคนเข้ามาหาคุณเฉพาะตอนเขาต้องการ เฉพาะตอนเขาไม่มีใคร เฉพาะตอนที่เขาอยากมีคนให้พิง แต่เมื่อเขาอิ่มใจเขาก็หายไป เหมือนไม่เคยรู้จักกัน คุณกลายเป็นเหมือนเก้าอี้ว่าง ที่เขาจะมานั่งพักใจเมื่ออ่อนล้า แต่ไม่เคยหันมาถามเลยว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่ใช่เพิกเฉยแบบเย็นชา แต่คือการรู้ทันรู้ว่าใครเข้ามาด้วยเจตนาใด และรู้ว่าเราควรให้คุณค่ากับใครจริงๆ คนที่เข้ามาเฉพาะเวลาที่เขาเหงา แล้วทิ้งคุณไว้กับความว่างเปล่าทุกครั้งที่คุณต้องการเขา ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณแม้แต่น้อย คุณไม่ใช่ของเล่นแก้เหงา คุณไม่ใช่ที่พักชั่วคราว และคุณไม่ใช่ของใช้ที่ใครจะหยิบมาใช้เวลาสะดวกแล้วโยนทิ้งเวลาหมดประโยชน์ หากคุณยังยอมรับคนแบบนี้ไว้ในชีวิต สุดท้าย คุณจะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าตัวเอง และคุณจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมไม่มีใครรักเราแบบจริงจังเลย คำตอบไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณเปิดประตูให้คนที่ไม่รักคุณจริงเข้ามาเดินย่ำอยู่ในหัวใจ โดยที่คุณไม่เคยกล้าปิดประตูนั้นเลย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า นตถิสนติปรัมสุขหำ ไม่มีความสุขใด ยิ่งไปกว่าความสงบ และบางครั้ง ความสงบที่ว่านั้น ก็คือการอยู่คนเดียว โดยไม่ต้องคอยเปิดประตูใจให้คนที่เข้ามาแค่ตอนเขาต้องการ แล้วหายไปทันทีเมื่อเขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว จงเมินเฉยบ้างเมื่อคุณรู้ว่าเขาไม่ได้รักคุณแต่แค่เหงาแล้วใช้คุณเป็นทางผ่าน และจงรักตัวเองให้มากพอ ที่จะไม่ให้ใครทำแบบนั้นกับคุณได้อีก ห้าหากเขาไม่เคยวางแผนให้คุณอยู่ในอนาคตของเขาอย่าฝืนไปยืนในปัจจุบันของเขาอีกเลย คนบางคนอาจคุยกับคุณทุกวัน อาจมีคำหวาน อาจมีรอยยิ้ม อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษ แต่ลองสังเกตให้ดี เขาเคยพูดถึงอนาคตรวมกับคุณไหม เขาเคยวางแผนอนาคตที่มีคุณอยู่ข้างๆไหม ถ้าคำตอบคือไม่เคย จงรู้ไว้เถอะว่า คุณอาจแค่เป็นคนชั่วคราวในขณะที่เขากำลังรอใครบางคนที่ใช่ อยู่ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอริยสัจสี่ โดยเฉพาะทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งหนึ่งในเหตุแห่งทุกข์นั้นคือตัณหา คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ควรยึด ความคาดหวังในคนที่ไม่เคยคิดจริงจังกับคุณ ก็คือหนึ่งในตัณหาที่จะนำพาคุณไปสู่ความทุกข์โดยไม่รู้ตัว ถ้าเขาไม่เคยพูดว่าเราจะไปด้วยกัน แต่คุณยังอยู่ข้างเขาเสมอ มันก็เหมือนกับการกอดเงา ที่ไม่มีวันกลายเป็นคนจริงๆขึ้นมาได้เลย ความรักที่ดีต้องมีอนาคตร่วมกัน ไม่ใช่แค่ปัจจุบันที่คลุมเครือ เพราะคนที่ไม่เห็นคุณในวันพรุ่งนี้ ก็คือคนที่พร้อมจะปล่อยคุณไปในวันใดวันหนึ่งแน่นอน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อัตนาหิสุทธันเตนนาถัมลภติทุลพัม แปลว่าผู้ใดฝึกตนดีแล้วผู้นั้นย่อมได้ที่พึ่งซึ่งหาได้ยาก ซึ่งในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน คุณต้องฝึกใจไม่ให้ไปยึดติดกับคนที่ไม่มีคุณในแผนชีวิตของเขาเลย จงเลือกเป็นคนที่มีเป้าหมายและรู้ว่าตัวเองควรอยู่ตรงไหน หากเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณ หากเขาไม่เคยทำให้คุณรู้สึกมั่นคง หากเขาไม่เคยพูดถึงคุณในวันข้างหน้า ก็พอ อย่าฝืนอยู่ เพราะยิ่งคุณอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่ หัวใจคุณจะยิ่งหลงทางมากขึ้นเท่านั้น จงออกจากชีวิตใครก็ตามที่ไม่เคยคิดวางแผนอนาคตกับคุณ และจงกลับมาเดินในเส้นทางของตัวเองอย่างมีศักดิ์ศรี เพราะคนที่รักคุณจริง เขาจะไม่ปล่อยให้คุณสงสัยในสถานะตัวเองเลย หก การหายไปของคุณอาจทำให้บางคนเจ็บปวดมากกว่าการอยู่ของคุณเสียอีก บางครั้ง การอยู่ของคุณอาจไม่มีค่า แต่การหายไปของคุณ กลับทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่า คุณสำคัญแค่ไหน คนบางคนเคยชินกับการที่คุณอยู่เสมอ จนเขาคิดว่าคุณจะไม่มีวันไปไหน เขาไม่เคยให้เกียรติ เขาไม่เคยใส่ใจ เขาไม่เคยคิดรักษาคุณไว้ให้ดี เพราะเขาไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งคุณจะกล้าเดินจาก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักปล่อยวาง และการปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ปล่อยสิ่งที่ไม่ดี แต่คือการปล่อยคนที่ไม่เห็นค่าเราออกไปจากชีวิต เพื่อให้หัวใจได้มีที่ว่างสำหรับความรักที่คู่ควร คุณไม่จำเป็นต้องร้องไห้ให้เขาเห็น ไม่จำเป็นต้องประชดไม่ต้องบ่น แค่คุณหายไปอย่างสงบ นั่นคือบทเรียนที่เขาจะไม่มีวันลืม การหายไปของคุณ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสำนึกผิดในใจเขา แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการรักษาหัวใจตัวเองอย่างแท้จริง ในพระธรรมคำสอนพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สพเพธมมานาลัมอภินิเวสาย แปลว่าสรรพสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น หมายความว่าไม่ควรยึดติดแม้แต่กับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายใจเรา เพราะยิ่งยึด ยิ่งทุกข์ บางที คุณอาจต้องกล้าที่จะหายไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่รัก แต่เพราะคุณรักตัวเองมากพอ และรู้ว่าคุณไม่ควรอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป จงหายไปจากชีวิตของคนที่ไม่เห็นค่าคุณ แล้วดูว่าเขาจะยังมีความสุขอยู่ได้ไหม เพราะการหายไปของคนที่จริงใจ เจ็บกว่าการอยู่ของใครที่ไม่เคยแคร์เสมอ เจ็ดคนที่เห็นค่าตัวเองจะไม่ยอมลดเกียรติตัวเองเพื่อความรักที่ไม่มีหัวใจ ความรักไม่เคยเป็นเรื่องผิด แต่การรักจนยอมลดค่าตัวเองต่างหากที่ผิด คุณเคยไหม ยอมทนยอมให้ยอมรอยอมเจ็บ เพียงเพราะกลัวเสียเขาไป จนสุดท้าย คุณกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าในสายตาเขาเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอัตตานุรักขา คือการรักษาตัวตนของเรา แม้ในความสัมพันธ์เราควรมีเมตตามีกรุณา แต่ไม่ใช่การยอมให้ใครย่ำยีใจเราเพียงเพื่อรักษาใครบางคนไว้ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่คุณพยายามรักษาไว้ทั้งหัวใจ กลับไม่เคยคิดจะรักษาคุณเลยแม้แต่น้อย จงตระหนักว่า คุณคือมนุษย์ที่มีคุณค่า คุณมีศักดิ์ศรีมีเกียรติ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นของเล่นทางใจของใคร ไม่ต้องให้ใครมาเลือกคุณเป็นครั้งคราวเหมือนเสื้อผ้าที่เขาอยากใส่แค่บางวัน ถ้าความรักทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือบ่วงกรรมที่ต้องรีบปล่อยวาง พระองค์ตรัสว่า ออตตาหิอตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณต้องพึ่งพาตัวเองในการรักษาหัวใจ อย่ารอให้ใครมาเติมเต็มคุณค่าที่คุณควรมีอยู่แล้ว ในวันที่คุณกล้ารักตัวเอง คุณจะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีเพื่อความสัมพันธ์ใดๆ อีก คุณจะไม่ยอมทนเพื่อคำว่ารักที่หลอกลวง คุณจะเลือกอยู่กับคนที่เห็นค่าคุณ ไม่ใช่คนที่เห็นคุณเป็นแค่ทางผ่าน จงหยุดยืนในจุดที่คนอื่นไม่ให้เกียรติคุณ และจงเดินกลับมารักตัวเองอย่างมั่นคงและสง่างาม เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อขอความรักจากใคร แต่เพื่อให้รักที่ดีที่สุดแก่ตัวคุณเอง แปด ความเงียบของคุณอาจเป็นเสียงดังที่สุดที่เขาจะไม่มีวันลืม ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจน เราอาจเคยใช้คำพูดมากมาย เคยร้องให้อ้อนวอน อธิบาย เพื่อให้เขาเห็นว่าเรารู้สึกยังไง แต่เขาก็ยังเฉยเมย ยังไม่แคร์ ยังใช้ชีวิตโดยไม่รู้สึกผิด คุณควรหยุดแล้วครับ หยุดพูดหยุดอธิบายหยุดพยายาม เพราะบางครั้งคำพูดของคุณไม่ได้มีค่าในใจเขา เท่ากับความเงียบของคุณที่แสดงออกว่า คุณเหนื่อยพอแล้ว และไม่ต้องการคำตอบใดๆอีก พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญผู้รู้จักนิ่งรู้จักสงบ และตรัสว่า มุนินามโยนิโตภาสิตังภาเส แปลว่าบัณฑิตย่อมกล่าววาจาอันประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้น ถ้าคำพูดของเราไม่มีประโยชน์ต่อใจเขาอีก จงเงียบและถอยออกมาอย่างผู้รู้ทัน เพราะเมื่อคุณเงียบ คุณไม่ได้แพ้ แต่คุณแค่ไม่ยอมเสียพลังให้กับคนที่ไม่ฟัง ความเงียบของคุณจะกลายเป็นเสียงในใจเขา ที่จะตามหลอกหลอน เมื่อเขาเริ่มรู้ว่า คนที่เคยพูดเสมอ คนที่เคยอยู่ข้างๆ วันนี้เงียบ และเดินจากไปอย่างสมบูรณ์ อย่าประชดอย่าต่อว่า อย่าตีโพยตีพาย เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังให้คุณทำ เพื่อจะได้เอาความผิดมาตีความว่าคุณเป็นฝ่ายผิด แต่ถ้าคุณเงียบ เขาจะไม่มีแม้แต่คำแก้ตัวให้ตัวเอง เขาจะเริ่มรู้ว่า เขาเพิ่งสูญเสียคนที่จริงใจที่สุดไปอย่างไม่มีวันกลับ จงเชื่อเถอะว่า บางครั้งความเงียบของคนที่รักจริงคือเสียงเตือนที่ทรงพลังที่สุด และถ้าคุณเงียบอย่างสง่างามคนที่เคยมองข้ามคุณ จะไม่มีวันลืมความเงียบนั้นเลยตลอดชีวิต เก้าจงเลือกคนที่เห็นค่าคุณ โดยไม่ต้องพยายามเพราะคนที่ใช่ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวสำรอง คุณรู้ไหมว่า ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ความรักที่เราต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มา แต่คือความรักที่ทำให้คุณสงบใจได้ในทุกๆวัน โดยที่ไม่ต้องกลัวจะถูกทิ้ง ไม่ต้องคอยแข่งขันกับใคร และไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองจนหมดสิ้น คนที่ใช่ เขาไม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นแค่เงา ไม่ทำให้คุณต้องรออย่างไร้จุดหมาย ไม่ทำให้คุณมีคำถามค้างคาใจว่า วันนี้เขาจะเลือกเราไหม เรามีความสำคัญพอหรือเปล่า เขาจะกลับมาไหมถ้าเจอคนใหม่ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องความพอดีและความไม่ยึดติด ในพระสูตรหลายแห่งท่านเตือนว่า การยึดถือในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเป็นเหตุแห่งความทุกข์ เพราะสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ต่อให้เราพยายามขนาดไหน สุดท้ายมันก็ไม่อยู่กับเรา ความรักที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คุณต้องรอให้เขาเลือก คือการทำร้ายหัวใจตัวเองโดยตรง คุณมีค่าเกินกว่าจะเป็นแค่คนคั่นเวลา มีศักดิ์ศรีเกินกว่าจะเป็นเพียงจุดแวะพักของใครบางคน หากเขาไม่เห็นค่าคุณในวันนี้ เขาจะยิ่งเสียดายคุณในวันที่คุณเดินจากไป และสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บที่สุดไม่ใช่เพราะคุณจากไป แต่เพราะคุณจากไปอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องร้องขอให้เขารั้ง ไม่ต้องอธิบายอะไรอีก ไม่ต้องแสดงความอ่อนแอใดๆให้เห็น พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า อัตนาโจทยตานามจงเตือนตนด้วยตนเอง คุณต้องรู้ว่าเมื่อไรควรอยู่ และเมื่อไรควรถอย เพราะไม่มีใครช่วยคุณรักษาหัวใจได้ดีเท่ากับตัวคุณเอง อย่าเสียเวลาทั้งชีวิตกับคนที่ไม่เห็นค่าคุณในวันนี้ เพราะคนที่ใช่ จะไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นแค่ทางผ่านตั้งแต่แรก และคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยเขาก็จะเลือกคุณเสมอ สิบ อย่าปล่อยให้ความกลัวการอยู่คนเดียวทำให้คุณยอมตกเป็นทางผ่านของใคร ในโลกแห่งความสัมพันธ์และความรักมีคนจำนวนไม่น้อยที่ติดอยู่กับความกลัวที่เรียกว่า กลัวการอยู่คนเดียว ความกลัวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยและส่งผลกระทบต่อชีวิตและจิตใจของเรามากกว่าที่คิด หลายครั้งคนที่กลัวอยู่คนเดียวยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ยอมทนกับคนที่ไม่เห็นคุณค่า ยอมทนกับคนที่ทำให้รู้สึกเหมือนแค่ทางผ่านในชีวิตของเขา เพียงเพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับความเปล่าเปลี่ยวของหัวใจ หรือกลัวว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างๆเมื่อเกิดความทุกข์ แต่คำถามที่สำคัญคือ การอยู่กับคนที่ไม่รักเราอย่างแท้จริงนั้น ดีกว่าการอยู่คนเดียวจริงหรือ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเห็นความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง หนึ่งในคำสอนสำคัญคือเรื่องความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง อนิจจัง และการที่เราต้องฝึกใจไม่ให้ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา รวมถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ความรักแท้จริง ความกลัวอยู่คนเดียวคือกับดักที่ทำให้เราพลาดความสุขแท้จริง ความกลัวอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่รู้สึกได้ เพราะเราเป็นสัตว์สังคมต้องการการยอมรับต้องการความรัก แต่ความกลัวนี้ถ้าปล่อยไว้โดยไม่เข้าใจและไม่จัดการให้ดี มันจะกลายเป็นกับดักทางใจที่กักขังเราไว้ในความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม บางคนทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ ทนอยู่กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่า เพียงเพราะกลัวว่าถ้าอยู่คนเดียวจะเหงาจะเศร้า หรือคิดว่าไม่มีใครรักจริงเหมือนที่เขาทำ แต่ความจริงคือ การอยู่กับคนที่ไม่รักเราอย่างแท้จริง มันทำให้เราเหงาใจมากกว่าอยู่คนเดียวเสียอีก เพราะคุณไม่มีความสุขไม่มีความอบอุ่นในใจ กลับต้องทนทุกข์กับการถูกรักแบบผิวเผินถูกใช้เป็นทางผ่าน การอยู่คนเดียวอย่างมีสติและสง่างามคือพลังที่แท้จริงของใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสมาธิความตั้งใจแน่วแน่และอุเบกขาความวางใจเป็นกลาง ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง และช่วยให้เรารับมือกับความเหงาและความเปล่าเปลี่ยวในชีวิตได้อย่างสงบ เมื่อคุณกล้าที่จะเผชิญหน้าและอยู่กับตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้ว่า ความเหงาที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่คือการไม่มีความสงบในใจ การอยู่คนเดียวแบบมีสติ เป็นการฝึกให้ใจแข็งแกร่ง เป็นการเข้าใจตัวเอง และเป็นการเปิดทางให้คุณได้พบกับความสุขแท้จริงจากภายใน ความสงบที่เกิดจากใจที่เข้มแข็ง จะทำให้คุณไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเพื่อเติมเต็มความสุข และช่วยให้คุณเลือกความสัมพันธ์ที่ดี และเหมาะสมกับตัวเองได้อย่างมั่นคง คนที่รักคุณจริงจะไม่ทำให้คุณกลัวความเหงา คนที่รักคุณอย่างแท้จริง จะเป็นคนที่เข้าใจคุณ และพร้อมอยู่เคียงข้างคุณในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกว่าต้องกลัวอยู่คนเดียว ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่จริงใจกับคุณ จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นแค่ทางผ่าน และปล่อยให้คุณต้องอยู่กับความเหงาในใจโดยลำพัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตนาโจทยตานามจงเตือนตนด้วยตนเอง เพราะไม่มีใครรักและรักษาหัวใจของคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง นี่คือเหตุผลที่คุณต้องรักตัวเองให้มากพอ และกล้าที่จะอยู่คนเดียวอย่างสง่างาม เพื่อไม่ให้ความกลัวความเหงามาทำลายคุณค่า และความสง่างามของตัวเอง การรักตัวเองและกล้าที่จะอยู่คนเดียวคือก้าวแรกสู่ชีวิตที่มีคุณค่า เมื่อตัดสินใจรักตัวเองให้มากขึ้น และกล้าหาญที่จะอยู่คนเดียวโดยไม่หวาดกลัว คุณจะพบว่า ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะไม่ยอมตกเป็นทางผ่านของใคร คุณจะรู้จักรักษาคุณค่าของตัวเอง และเลือกอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆ เพราะความรักที่ดีไม่ใช่เรื่องของการตาหาใครสักคนมาเติมเต็ม แต่คือการที่คุณเติมเต็มตัวเองได้ และพร้อมแบ่งปันความรักนั้นให้กับคนที่คู่ควร อย่าปล่อยให้ความกลัวการอยู่คนเดียวกลายเป็นข้ออ้างให้คุณยอมทนอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ เพราะความเหงาที่แท้จริงคือการอยู่กับคนที่ไม่รักเราอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราฝึกใจและอยู่กับตัวเองอย่างสงบ นี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สง่างาม และความรักที่แท้จริงในอนาคต กล้าที่จะอยู่คนเดียว เพื่อที่คุณจะได้เจอความรักที่สมบูรณ์แบบ และเพื่อให้คุณเป็นคนที่มีค่าอย่างแท้จริงในสายตาของตัวเอง และของคนที่รักคุณจริง อย่าลืมว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวเลือกของใคร คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเติมเต็มความเหงาของใคร คุณเกิดมาเพื่อมีค่าและมีความสุขอย่างแท้จริง หากใครไม่เห็นค่าคุณ จงเมินเฉยอย่างสงบ ถอยออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี และรักตัวเองให้มากพอจนไม่ต้องรอให้ใครมารักคุณ หากคลิปนี้โดนใจคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวของคุณให้เราได้เป็นกำลังใจ เพราะคุณมีค่าเสมอในสายตาของคนที่เห็นคุณเป็นจุดหมายไม่ใช่แค่ทางผ่าน